ล่าสุดค่ะทางด้านกระทรวงการต่างประเทศได้ออกหนังสือไปยังสถานทูตกัมพูชาในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประณามการกระทำของสมเด็จฮุนเซนที่มีการปล่อยคลิปในการสนทนาส่วนตัวค่ะ ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะคะ และเป็นการทำลายความไว้วางใจในระดับร้ายแรงค่ะการแถลงการในครั้งนี้นะคะ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะ คุณนิกรเดชพลางกูลนะคะ แถลงสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยระบุว่า ตามที่ได้มีการเปิดเผยคลิปสนทนาส่วนตัว ระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีและสมเด็จฮุนเซน ฝ่ายไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณและมารยาทพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อาจที่จะยอมรับได้ค่ะและถือว่าเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ของสองประเทศ ทั้งนี้ไม่ว่าผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นใคร ตำแหน่งนายกหรือหัวหน้ารัฐบาลของประเทศ ที่ควรได้รับการเคารพและให้เกียรติ ตามแนวปฏิบัติสากลของการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศจึงมีหนังสือประท้วงต่อกรณีดังกล่าว ผ่านช่องทางทางการทูต โดยได้มีการเชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมารับหนังสือ โดยคุณนิกรเดชระบุอีกว่าหนังสือดังกล่าวนะคะ จะมีการแจ้งถึงการกระทำข้างต้นของฝ่ายกัมพูชาว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะยอมรับได้ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทพื้นฐานของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐและเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของประเทศเพื่อนบ้านอย่างร้ายแรง การดำเนินการของฝ่ายไทย รวมไปถึงการตอบโต้ดังกล่าว เป็นไปตามแนวปฏิบัติทางการทูต กระทำโดยการใช้วิจารณญาณ มีความรอบคอบ โปร่งใส มีวุฒิภาวะ เราใช้สันติวิธี และดำเนินอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันค่ะ ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลคนไทยที่อยู่ในประเทศกัมพูชาไว้แล้วนะคะ
ตามที่ได้มีการเปิดเผยบทสนทนาส่วนตัว ระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภา ของกัมพูชาต่อสาธารณชนเมื่อบ่ายวานนี้ โดยฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณ และมารยาทพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐที่ไม่อาจยอมรับได้ และถือเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจึงได้มีหนังสือประท้วงกรณีดังกล่าว ผ่านช่องทางทางการทูตโดยได้เชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย มารับหนังสือดังกล่าวเพื่อแจ้งว่าการกระทำข้างต้นของฝ่ายกัมพูชาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ ถือว่าผิดมารยาทพื้นฐานของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐ และถือเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศเพื่อนบ้านอย่าง
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ก็เป็นการดำเนินทางด้านการทูตนะคะซึ่งเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ปัญหาระหว่างประชาชนของสองประเทศค่ะต่างจากทางประเทศกัมพูชานะคะที่เขาได้มีการใช้การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียมุ่งหวังเพื่อปลุกระดมความนิยมจากประชาชนและสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นกับสังคมของทั้งสองประเทศหรือของประเทศอื่นแสดงถึงการไม่เคารพถึงหลักการของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและการกระทำเช่นนี้ก็ไม่ควรได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากประชาคมระหว่างประเทศค่ะ